สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดกันนะ ก็เริ่มจากทองคำ time frame 4 ชั่วโมง เมื่อวานนี้เขามีแท่งเทียนเกิดขึ้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเนาะ เป็นแท่งเทียนตอนที่จะปิดตลาดเป็นแท่งเทียนเหมือนกับจะเป็น bearish engulfing นะสองแท่งแดงนี้กบแท่งเขียวที่พุ่งขึ้นมานะครับ แล้วตอนนี้กำลัง มีการ rebound กลับขึ้นไป วันนี้ถ้า การ rebound ของเขาเนี่ยไม่ผ่าน high ที่ ทำไว้เมื่อวานนี้ก็คืออยู่แถว 2386 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ 2386.5 เนี่ย ถ้าเขาไม่ break high ของเมื่อวานเนี่ย ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยเขาจะ ไหลลงต่อนะครับ เพราะว่ามันมี แท่งเทียน เป็น price action ขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะ แท่งนี้เนาะกลุ่มแท่งนี้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องคอยมาลุ้นดูแหละว่าเขาจะเบรก2386 หรือเปล่านะฮะเราไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมงซิว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะเบรก ถ้าดูที่ 1 ชั่วโมงเนี่ย มันยังมีโอกาสนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราดู Sto เนี่ย เขา oversold อยู่ตอนนี้นะเป็นการ oversold ค้างดีดนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยกำลังขึ้นมา ถ้าเขาขึ้นมา overbought นี่เราต้องดูตอนที่เขาขึ้นมา overbought เขาจะผ่าน high 2386 ไปได้ไหม ถ้าเขาผ่านได้อ่ะมันก็จะเป็นการขึ้นต่อไปหาแนว supply ถัดไปนะ ตอนนี้เขาติดแนว order block ตรงนี้อยู่นะ เมื่อวานที่มาชนแล้วมีการย่อลงมานะครับ ใครที่ sell มาจากเมื่อวานนะครับ ถ้าราคาเขาขึ้นมานะ แล้วเขายังไม่ได้ overbought นะ เออมีโอกาสที่ตอนที่ overbought เนี่ยเขาจะผ่าน high ได้ เพราะฉะนั้น sell มาก็ต้อง กันทุนเอาไว้ด้วยนะเผื่อ ราคาเนี่ยจะมา เกินทุนเรานะครับ นะดูจาก รูปการแล้วมีโอกาสที่เขาจะทะลุขึ้นไปได้นะครับ ส่วนคนที่จะ buy ผมว่าไม่น่าจะมีใคร buy มานะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะขึ้นมาตอนเช้า หรือว่าใครตื่นเช้ามา buy ทันก็โชคดีไปนะครับ อาจจะ ต้องดูที่ time frame 5 นาทีอ่ะเพราะว่าคนที่ buy มาเมื่อเช้านี้อ่ะเดี๋ยวดูซิ มันเริ่มจาก ตรงไหน ใครตื่นเช้า ตอน 6 โมงเนี่ยอาจจะได้ buy ช่วงนี้เนาะหรือไม่ก็ช่วงนี้นะครับ คนที่ buy มาเนี่ยก็ต้องดูให้ดีด้วยว่า เวลาราคาเขาขึ้นมา แล้วเขาชนแนวต้านอ่ะเขามีปฏิกิริยายังไง แนวต้านที่เราเห็นตอนนี้ เราดูกันที่ time frame 5 นาทีนี่แหละนะครับ แนวต้านที่เห็นเนาะ ตรงเนี้ยมีการ sweep liquidity มีการ sweep liquidity เราก็จะให้ตรงเนี้ยมันเป็นแนวต้านที่เป็นแนวต้านแบบแนวต้านแข็งนะ เนื่องจากว่า เดี๋ยวผม ให้กรอบแนวต้านไว้ก่อน แล้วจะบอกว่า แนวต้านตรงนี้มันมีโอกาสเป็นแนวต้านแข็งเพราะอะไร 1 คือ มันมีการ sweep liquidity ในแท่งเทียนก่อนหน้าใช่ไหม2หลังจากที่เขา sweep liquidity แล้วอ่ะมันมีแท่งเทียนที่เกิด fair value gap หรือว่าเป็นแท่ง imbalance ด้วยเนี่ยแท่งแดงตรงนี้นะครับ จริงๆเราก็ตี imbalance หรือว่า fair value gap เนี่ยทับตรงนี้ไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะ อันนี้เป็น fair value gap ของแท่งเทียนตรงนี้เนาะ แล้วก็ 3 เขามีการ ทำหลุด low ก็คือสวิงขึ้นไป แล้วก็มีการทำหลุด low อาจจะเป็น minor BOS ของ time frame ที่เล็กกว่า 5 นาทีนี้ อย่างเช่น 1 นาทีนะตรงนี้อาจจะเป็น BOS ของ time frame ที่เล็กกว่า 5 นาที เพราะว่า 5 นาทีเขาไม่ใช่เนาะ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้โซนตรงเนี้ย เป็นโซนแนวต้านที่แข็งแกร่ง ถ้าราคาเขาสมมุติว่าขึ้นมาชน ใครที่จะ sell ก็อาจจะใช้ตรงเนี้ยในการ sell ได้ แล้วมันก็ตรงกับ Fibo 61.8% ด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเรา sell เราก็ต้องมี stop loss เหนือโซนขึ้นไปใครจะ stop loss เหนือโซนขึ้นไป 1 เท่าก็ต้อง วัด โซนขึ้นไปนะ 1 เท่า stop loss ที่ตรงไหนก็ stop loss ที่ถ้าเขาเกิน 78.6 หรือ 2,383 ขึ้นไปนะ ถ้าสมมุติว่า sell ในโซน ไอตัว supply zone ตรงนี้เนาะเราให้ราคาไว้ก่อนว่าอยู่ที่ช่วงเท่าไหร่ 2379.5 ถึง 2381.3 นะครับ ใครที่จะวางแผน sell ดัก sell ก็ต้อง sell ที่โซนนี้แหละนะครับถ้าเกิดมัน sell แล้ว มันทะลุเราก็ต้อง stop loss ถ้ามันเกิน 2383 ขึ้นไปนะโอเค อันนี้เป็นแผนของ ทองนะ แต่ buy เนี่ย ตอนนี้มุมให้ buy เหรอ ถ้า buy ผมว่า รอ ไปหาแนวรับ ของ time frame 15 นาที หรือว่า 1 ชั่วโมงดีกว่าถ้าแนวรับถ้าใครจะ buy อาจจะต้องรอให้เขาลงมาที่แนวเนี้ยแล้วก็ ดู time frame 1 ชั่วโมงดีกว่า โอ้แต่ time frame 1 ชั่วโมงมันไกลนะ15 นาทีถ้าจะ buy จะบอกว่า ตรงนี้มัน oversold ใช่ไหม อ่ะราคาเขาขึ้นมา overbought แล้วไม่ผ่าน high เนี่ย overbought ล่าสุดเขาอยู่ตรงนี้ ราคาขึ้นมา overbought แล้วตอนนี้ไม่ผ่านเอออันนี้อันตราย เพราะว่าถ้าเขาลงมา oversold อีกทีเขาก็จะไม่ค้างดีดนะเออ ถ้าใครจะ buy ผมว่า ถ้าลงมาจริงๆนะ รอให้เกิด pattern กลับตัว แล้วค่อย buy จะดีกว่า เพราะว่า buy ที่ time frame 15 นาทีตอนนี้เสียเปรียบเนื่องจากว่ารอบของ Sto เนี่ยเขา overbought แล้ว oversold แล้วก็ overbought อีกทีเนี่ยเขาไม่ผ่าน high ถ้าเขาหลุด low ลงไป หลุด low ของเมื่อวาน หรือเมื่อเช้าลงไปเนี่ย มันก็จะเป็น oversold ที่ไม่ได้ค้างดีดอ่ะเออมันก็จะอันตรายหน่อยนะครับ ใครที่จะ buy ต้องดูดีๆนะครับ โอเค แผนเรามีแล้วเนาะทองคำไป ประยุกต์ใช้เอาละกันนะ ไปวางแผนของตัวเองก็ได้ ทีนี้ไปดูที่น้ำมันนะครับ น้ำมัน เมื่อวานนี้เขาลงมาใช้ demand zone ตรงนี้แล้วก็ rebound กลับไป ทีนี้เช่นเดียวกัน ตัวน้ำมันเนี่ยเออตอนนี้เขามี high แล้วเนาะเดี๋ยวให้ high เขาไว้ก่อน ปึ๊บ คือน้ำมันเนี่ยเขาก็เป็น ขาขึ้นนั่นแหละนะขาขึ้นแล้วเขาก็มีการทำ buy stop liquidity แล้วก็ย่อลงมานะครับ ย่อลงมาไม่หลุด low เขากำลัง rebound กลับขึ้นไป ที่ตรงนี้ผมให้เป็น supply เอาไว้ก่อนเนี่ย เผื่อว่าเขาขึ้นมาแล้ว Sto เขา overbought ไม่ผ่าน high เพราะว่ามันเพิ่งไปเคลียร์ liquidity มาใช่ไหม ผมว่าต้นทุนของ Market Maker เขาก็อยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าเขาขึ้นมาแล้วไม่ผ่าน high ก็มีโอกาสที่จะย่อลงไป แต่ว่าต้องบอกว่า supply เนี้ยไม่ใช่ supply แข็งแรงเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ ราคาเนี่ยมันหลุด low ของสวิงไหนเลยนะครับ มันขึ้นไปชนอาจจะแค่ย่อแล้วก็ไปต่อก็ได้นะครับคนที่จะ บอกว่าอยากจะ sell ที่ supply แถวนี้ก็ต้องระวังให้ดี เพราะว่าเขาเป็น supply จริงอยู่แต่ว่าไม่ได้แข็งแรงนะครับ ผมว่าถ้าจะเทรดเนี่ยน่าจะเป็นย่อ buy มากกว่าสำหรับน้ำมันเนาะแต่ว่าถ้าใครจะ buy ต้อง buy ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแหละ ไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมงสิ เขามีอะไรบ้าง แต่ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยพอเรามาดูที่ time frame 1 ชั่วโมงอ่ะเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ถึงแม้ว่า time frame 4 ชั่วโมงเขายังจะไม่หลุด low ใช่ไหมแต่ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาหลุด low สำคัญเกิด change of character แล้วนะครับ ถ้าใครจะ sell อาจจะต้องมองใน time frame 1 ชั่วโมงนะถ้าไปมองใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ไอโซนตรงนั้นอ่ะไม่แข็งแรง แต่ถ้ามอง time frame 1 ชั่วโมงโอเค โซนเราก็ต้องไปดูมีโซนอะไรบ้างให้เราเห็นอ่ะหนึ่งก็คือ fair value gap อยู่ตรงนี้นะ fair value gap อยู่ที่ 83.6 ถึง 84.1 อ่ะเป็น fair value gap แล้วก็มีเป็นแท่งเทียนที่มันไปทำ buy stop liquidity อ่ะตรงนี้เหนือ fair value gap ขึ้นไปนะตรงนี้นะ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ 84.29 ถึง 84.66 อ่ะ ใครที่บอกว่าอยากจะ sell น้ำมันเพราะว่ามันมี change of character ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ก็ต้องดูที่โซน 2 โซนนี้นะครับ เพราะโซนอื่นอาจจะไม่แข็งแรงอ่ะ มีอยู่นิดนึงอีกนิดนึงตรงนี้ fair value gap เล็กๆ ไม่รู้ว่าเขาขึ้นมาแล้วเขาจะติดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าโดยปกติผมสังเกตว่าน้ำมันเนี่ยเขาชอบมาติดแนว fair value gap อ่ะ ตรงนี้ก็มี fair value gap เช่นเดียวกันเนาะ อยู่ที่ 83.05 ถึง 83.26 อ่ะ เราลองดูตี Fibo ช่วยด้วยนะครับว่าโซนเนี่ยเขาอยู่ตรงกับ Fibo อะไร อ่ะถ้าเป็นแนวแรกเขาจะตรงกับ Fibo 61.8 ถ้าเป็นแนวที่ 2 อาจจะตรงกับ Fibo 78.6 ถ้าเป็น Extreme Zone เลยไม่ตรงกับ Fibo อะไรเลยนะเป็นด่านสุดท้ายแล้ว ถ้าเรา sell ที่นี่เราก็ต้องมี stop loss ข้างบนอ่ะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ break high ขึ้นไปได้นะครับอ่ะลองดูแล้วกันถ้าใครจะ sell น้ำมันเนาะก็เล็ง 3 แนวนี้เอาไว้นะครับใน time frame 1 ชั่วโมง ส่วนคนที่ buy มาตั้งแต่เมื่อวานก็ดูแล้วกันว่าถ้ามาชนแนวพวก fair value gap หรือ supply เขามีปฏิกิริยายังไง เราอาจจะ take profit ไปบางส่วนก่อนก็ได้นะครับ โอเค นี่คือน้ำมันไปดู silver อ่ะ silver XAG USD นะครับเขาทำสามเหลี่ยมอยู่นะเขายังไม่เบรกกรอบสามเหลี่ยมออกไปนะเขาติดแนว demand zone แถว 30.12 ถึง 30.62 แล้วก็กำลังทำสามเหลี่ยมเนาะถ้าเขาเบรกกรอบบนของสามเหลี่ยมขึ้นไปได้ ผมคิดว่าเขาน่าจะเบรก 31.5 ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ คนที่ buy มาก็ต้องลุ้นว่าไม่ให้เขาหลุดนี่หลุดไอ้ตรง low ต่ำสุดที่เป็น A ตรงนี้นะ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ อ่ะ เราวัดไว้ก่อน อยู่ที่ 30.44 นะครับ อ่ะ เราก็ต้องลุ้นว่าถ้าเขาย่อลงมาไม่ควรหลุด 30.44 ถ้าไม่หลุดแล้วเบรกกรอบขึ้นไป มีโอกาสที่จะเบรก 31.5 แล้วก็เป็นขาขึ้นต่อไปนะ เพราะตรงนี้มันจะ break of structure นะครับ อ่ะ เราก็ลุ้นกันวันนี้ให้เขาเบรก 31.5 ให้ได้ แล้วก็ย่อลงมาก็อย่าให้หลุด 30.44 นะครับ มันก็ยังเป็นขาขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆนะสำหรับคนที่ buy ตัว XAG มานะครับ โอเค XAG คงมีเท่านี้แหละก็คือลุ้นให้เขาเบรก 30.5 ให้ได้ มันก็จะเป็นย่อ buy ย่อ buy ไปเรื่อยๆ นะโอเค ไปดูที่ EU นะ EU ตอนนี้น่าจะขึ้นไปหา supply ข้างบนนะ เดี๋ยวดูที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ คือตอนเนี้ย supply เนี้ยเขาใช้มาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ย่อลงไป แต่ย่อลงไปเนี่ย Sto เขา oversold เนี่ยเขาย่อลงไปได้แค่นิดเดียว แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมา ผมคิดว่าน่าจะเบรกนะครับ น่าจะ break supply เนี่ยขึ้นไปได้ แล้วก็ไปหา supply ข้างบนนะที่ตรงกับแนว QML นะแล้วก็ trend line อ่ะเราลองมาซูมดูนะครับ ไม่ใช่zoom out นะ zoom out ไม่ใช่ zoom in ก็คือเขามีแนว trend line เนี่ยที่ลากมาจาก high ก่อนหน้ามาถึง high ที่2นะครับผ่านมาเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเป็น QM ได้นะ มี high low higher high ชนไอตัว trend line นี่เนาะแล้วก็หลุดมาเป็น lower low ทีเนี้ยตอนที่เขา sideway ขึ้นมาเนี่ยนะครับ sideway ขึ้นมา มีโอกาสที่จะมาชนนะก็คือ 1 แนว supply ตรงบริเวณนี้ที่เกิดจากตรงนี้นะบริเวณนี้ กับ 2 แนว QML ที่เกิดจากไหล่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ 3 ก็คือเส้น trend line นี่เองตรงนี้ถ้าเขาขึ้นมาชน มันก็จะเป็นรูปแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่า QMC นะครับ ก็คือ Quasimodo Continuation นะครับ ถ้าใคร ศึกษา QM มาก็จะพบว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น ประเภท QM ที่เกิดขึ้นแบบ เขาเรียกไงทำให้ราคามัน เป็นขาลงต่อเนื่องอ่ะQMC นะครับ จะมีหัวที่ 1 หัวที่ 2 หัวที่ 3 ตรงนี้นะ ถ้าไปดู Original QMC มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้น ถ้าราคาขึ้นมาชน supply ข้างบนก็คือแถวนี้ 1.08831 ถึง 1.09027 เนี่ย นะ มี pattern กลับตัวใน time frame เล็กเนี่ย เรา sell มาเราจะได้เปรียบนะ แล้วก็วาง stop loss ไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่ราคาเขาจะย่อกลับลงมาหาแนวพวก demand zone พวกนี้ได้นะ แค่ TP ที่ตรง demand zone เนี้ย ผมว่าเราก็ได้คำใหญ่ๆคำหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะแบ่ง TP ที่ตรงนี้ หรือ TP ที่ตรงนี้ถ้าเรา sell มานะ แล้วก็ไปรอลุ้นว่าเขาจะหลุด low ลงไปหรือเปล่านะ โอเค วันนี้แผนของ EU น่าจะเป็นรอที่จะ sell แต่ถ้าใครบอกว่า อ้าว แล้ว buy มาก่อนได้ไหม ถ้า buy มาจริงๆ ต้อง buy มาตั้งแต่ เมื่อวานนี้แล้วเนาะที่เขาลงมา แนวแถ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 วเนี้ย ไม่หลุด low ตัวเนี้ยน่าจะต้อง buy มาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนาะ buy ตอนนี้ก็ น่าจะ กลางทางหรือเปล่าเนาะ ถ้าใครไม่มี position ก็รอดีกว่านะครับ รอให้เขาขึ้นไปชนแนว supply แล้ว sell ก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้มันขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ อ่ะโอเค EU เสร็จแล้วเราก็ไปดูตัวสุดท้ายน่าจะเป็น ตัว US 30 นะ US 30 เขาขึ้นมาใช้แนว supply เนี้ยเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ผมว่าวันนี้ เขาน่าจะทะลุแนว supply นี้ขึ้นไปหา High นะครับ High ที่เป็น all time high อยู่ก่อนหน้านะครับ ถ้าเขาขึ้นไปทะลุ ขึ้นไปได้เนี่ย ก็จะเป็น all time high ใหม่ เพียงแต่ว่าตอนที่เขาทะลุเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะทำเป็นพวก buy stop liquidity อ่ะก็คือกิน liquidity เสร็จแล้วเขาอาจจะมีการดึงกลับมาหาแนวพวก demand zone ข้างล่างแบบนี้นะครับ เราไม่ควรที่จะ follow buy ขึ้นไปนะไม่ควรที่จะ follow buy ขึ้นไป เพราะว่ามีความเสี่ยงมากที่เขาจะทะลุแล้วก็ดึงกลับนะครับดึงกลับมาอาจจะมาใช้แนว order block ที่อยู่ข้างล่าง หรือแนว demand zone ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะถ้าเป็นรูปแบบนี้นะ ก็คือทะลุขึ้นไป แล้วก็ย่อลงมาหาแนว order block หรือ demand zone แล้วค่อยขึ้นกลับไปใหม่นะน่าจะเป็นรูปการแบบนี้มากกว่านะคงไม่ได้ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปแบบพรวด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 เลยนะ ผมคิดว่านะ โดยปกติเขาชอบทำแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ของเดิมอ่ะ ของเดิมเขาก็มี high อยู่ตรงนี้ พอเขาเบรกไปนิดเดียวปุ๊บเขาดึงกลับมาใช้ demand zone ข้างล่างอ่ะค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน เขาอาจจะขึ้นไปอ่ะขึ้นไปทำงี้ หรือย่อมาแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับ QM ลงมาอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะ follow buy นะครับ เราอาจจะให้เขาทำทรงอะไรนิดนึง เรา sell กลับลงมายังดีสักกว่า sell มาเพื่อ buy ข้างล่างยังดีกว่านะครับเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วผมเห็นเขามักจะทำแบบนี้เสมอเสมออ่ะเราก็ลองดูในอดีตก็ได้นะเนี่ยขึ้นมา break break นิดนึงแล้วก็ย่อเนี่ยเห็นไหมขึ้นมา break break นิดนึง อันนี้เบรกเยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ย่อลงมาซะลึกเลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นมาเบรกนิดเดียวเอง แล้วก็ย่อซะลึกเลยเราก็ไม่ควร follow buy หรอกถ้าจะ buy รอย่อ buy ดีกว่านะครับสำหรับ US 30 แล้วถามว่าตอนนี้จะย่อ buy ได้ไหม ผมว่ามันคือมันก็อยู่กลางทางนะ ถ้าเขาย่อจริงๆ ควรจะให้เขาลงมาหาแนว order block ตรงนี้แล้วค่อย buy กลับขึ้นไปนะครับจะมา buy ตรงนี้ไม่ได้นะ buy ณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตราย ถึงแม้ว่าเรารู้แล้วแหละว่าเขาจะเบรกไอ้ supply นี้ขึ้นไป แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเบรกปุ๊บเขาจะย่อลงมาหรือเปล่านะครับรอถ้าจะ buy รอเขาลงมาหาแนวรับแล้วค่อย buy ดีกว่านะครับหรือถ้าใครจะ sell รอให้เขาเบรกขึ้นไปแล้วทำ pattern กลับตัว แล้วค่อย sell ลงมา sell ลงมาอาจจะมา buy ที่แนว demand zone ตรงนี้เนาะ อ่ะโอเค นี่ก็คือแผนนะครับทั้งหมดของ สินค้าที่เราจะเทรดกันวันนี้นะ ครบ ทั้งทองน้ำมันคู่เงิน silver แล้วก็ index นะถ้าใครอยากจะให้ ดูตัวไหนเพิ่มก็บอกแล้วกันนะจะได้วิเคราะห์เพิ่มให้นะครับ โอเค วันนี้ก็คงมีเท่านี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ 1 ทุ่มครึ่ง มีข่าว CPI นะครับ ก็เป็นข่าวแรงเช่นเดียวกัน ใครที่ ไม่ชอบความผันผวนตอนข่าวออกก็นั่งทับมือไว้ดูสังเกตการก็พอนะครับ โอเค เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ